ก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆชาว Garena Free Fire ทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ตู้ EVO ได้ปรับใหม่แล้วนะครับผม เดี๋ยวลุงจะพาน้องๆไปดูนะครับ เป็นชุดใหม่เนาะทางด้านของตู้ EVO นี่ ฮึบฮึบปั๊บ สุดยอดหลบกระสุน หยุดเวลาไว้จัดปืนยังไงยังไงต่อปึ๊บนี่เรียงอย่างนี้แบบแป๊บปั๊บปั๊บไอ้เสร็จแล้วเฮ้ยมัวแต่เล่นเกมเลยจัดการมัน ไอ้ โอ้ยเขาเท่ไปเลย ไปดูของรางวัลข้างในกันดีกว่าครับน้องๆ Let's go time นะครับผม Skipper นะครับผม Skipper ก็โกก็สีทองนั่นแหละนะครับ เป็นเซตของผู้ชายเนาะใช้หินแปลงร่าง 3 นะครับ แล้วก็พิมพ์เขียวไม่ใช่ดิหินแปลงร่าง ใช้หินแปลงร่าง 7 นะครับ แล้วก็พิมพ์เขียว 3 นะครับผม เซตทุกเซตเลยนะครับ 1 2 3 4 5 6 นี่ 6 ตัวเนี่ย ทุกตัวสามารถแยกชิ้นส่วนได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อเนาะ อู้แต่เสื้อใหญ่มาก กางเกงรองเท้า แว่นตาโอ้โหแว่นตาเป็นเวลานะฮะ แล้วก็หัว เอ้ยทรงผมก็เท่ เฮ้ยทรงผมเท่อะเอาใส่กับฟอร์ดเนี่ย โอเคโอเคสวยสวย แล้วก็ทางด้านของผู้หญิง เอ๊ะเซ็ตผู้หญิงมันเหมือนเซ็ต ลุงว่ามันเหมือนเซ็ตที่ GM เขาเอามาแจกอะที่สีส้มอะใช่ปะ คล้ายๆกันเลยอะ เอามาย้อมสีบ่นี่ ใช้หินแปลงร่างถึง 7 เลยนะ แล้วก็พิมพ์เขียว 3 นะครับ โอ้โห เหมือนเอามาย้อมสีเลย มีแค่เอฟเฟกต์หูกระต่ายข้างบนน่ะ หูแมวอ่ะใช่ปะข้างบนนะครับ โอ้โห ตัวนี้เป็นเซตGo High Hopper นะฮะ เซตของผู้หญิงนะครับผม แล้วก็ตัวรองลงมาตัวนี้นะครับ เซต Cerulean Time Skit Hopper ทุยอ่านชื่อยากเลย เซตที่ 2 รองลงมาดีกว่านะครับผมเป็นทางด้านของ ผู้ชายใช้หินแปลงร่าง 5 นะครับผมแล้วก็พิมพ์เขียว 2 เนาะ ผู้หญิงก็เช่นกันนะครับ หินแปลงร่าง 5 พิมพ์เขียว 2 เช่นกันนะครับผม โอ้มันเหมือนย้อมสีเลยน้องๆ โอ้ย ละลายอาจจะท่านี้ ไปดูอันที่ 3 ดีกว่านะฮะ เฮ้ย อันที่ 3 กางเกงโคตรเท่เลยน้องๆ เฮ้ย กางเกงเท่มากน้อง ใช้หินแปลงร่างแค่ 3 เองแล้วก็พิมพ์เขียว 1 นะครับ เหมือนกันนะครับ ของผู้หญิงก็เหมือนกันนะครับ เป็นเซตคาร์บอนนะครับ Carbon Time เอ้ย Carbon Time Hopper นะครับผม นี่นะครับผมทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลยนะครับ เซตคาร์บอนนี่โคตรเท่เลยน้องๆถูกด้วย ใช้หินแปลงร่างแค่ 3 เองนะครับ แล้วก็พิมพ์เขียวแค่ 1 เอง เฮ้ยเท่กว่าอันข้างบนอีกลุงว่าน้องๆว่าไง เนี่ยมันสีดำเองกางเกงอะไม่เห็นเท่เลย เนี่ย เซตคาร์บอนเนี่ยกางเกงดูดิ เฮ้ยกางเกงสีนี้โคตรเท่ ไม่ค่อยเจอด้วยนะครับกางเกงแบบนี้นะครับน้องๆเท่มากๆโอเคลุงจะไปเอาตัวนี้นะ เฮ้ยเท่เท่ใช้ได้ไป ลุงมีบัตรฟรีอยู่ทั้งหมด 62 ใบนะครับ แล้วก็ หินแปลงร่างอยู่ 3 พอดีเลยนะครับผมลุงต้องการแค่พิมพ์เขียว 1 อันเท่านั้นนะครับน้องๆลุงก็จะได้เซตที่ลุงต้องการเลยเป็นเซตคาร์บอนนะครับผม Time Hopper นั่นเองโอเค ก็ ผมมีอย่างมากมายครับพี่น้อง หมุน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 ให้ GM มันเวียนหัวนะครับสูตรของลุงนั่นเองนะครับผมหมุนหมุนหมุนไปเลยครับพิมพ์เขียว 1 อันเท่านั้นนะฮะมาดูว่ามันจะออกกันหรือเปล่านะครับผมไป กด 5 ไปเลยนะครับน้องๆขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย โอ้ยเกือบ เกือบ แล้วครับน้องๆครับ รอบแรกหมดไป5ใบแล้วนะ หมุนอีกครับน้องๆหมุนอีกครับหมุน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  หมุนหมุนหมุนเรื่อยเลย ยาวไปยาวไปยาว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 หมุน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  พอกด มาต้องมาแล้วครับไอ้อึดอึบเฮ้ยที่เดิมเฮ้ย เฉียด เฉียดอีกแล้ว เฮ้ยที่เดิม10 ใบแล้วครับน้องๆเอาเรื่องอยู่นะ ต่อ ครับต้องออกสิครับบัตรฟรี62ใบมันจะไม่ออกเลยเหรอหมุนหมุนอีกน้องหมุนอีก หมุนหมุนหมุนเริ่มเวียนหัวละเริ่มเวียนหัวละเช้ามาเริ่มเวียนหัวละอากาศเย็นด้วยน้องๆก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ หมุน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 กด5ต้องมาแล้วครับจังหวะนี้ต้องมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย ข้ามมายังไง โอ้โห GM โอ้ยจุกอยู่นะเอาลองหมุนหนึ่งได้ไหมน้องๆลองหมุนหนึ่งได้ไหม GM เขาอาจจะปรับเปลี่ยนก็ได้หมุนหนึ่งไป หมุนแล้วก็หมุนหนึ่งไป เฮ้ยเฮ้ย ข้าม ข้าม ข้ามนิดเดียวเอง หมุน หนึ่ง มา เฮ้ยเฮ้ยไอ้โอ้โห หมดไป10กว่าใบแล้วน้อง17ใบแล้วนะครับหมดไป17ใบแล้ว18ไปที่18ต้องมาละ มาโอ้ยข้ามอีกแล้วก็จะเบรกก็ไม่เบรก เฮ้ย ต่อ19ต้องมาแล้ว หินแปลงร่าง ตาล่าเต็มเลย เหนื่อยไม่มาให้เลยครับน้องๆหมดกี่ใบแล้วเนี่ยลุงอ่ะโอ้โห20 กว่าใบแล้วน้องๆยังไม่ออกเลยนะครับ เป็นเซตที่ชุบย้อมแมวมาด้วยแล้ว <laughs> แล้วก็ออกยากมากๆมันต้องมาแล้ว โอ้โห ครับ จะข้ามเด็กเกม อันเดียวเองอะ มาแล้ว โอ้โห เดี๋ยวก็เลย เดี๋ยวก็ไม่ถึงยังไงเนี่ย หมุน พ่อเดี๋ยวโทรหาพ่อแป๊บนะครับน้องลุงโทรหา GM แป๊บนะครับถ้าไม่ออกนี่คือ จะไม่เล่นนะครับจะลบทั้ง4 ID เลยนะ ถ้าไม่ออกนะ มา ละ เอา โอ้โหเลย เฮ้ยกลางเลย โอ้โหไม่ถึง โอ้โหไม่ถึง จุกน้องๆบอกเลยจุกครับผม โอ้โหแค่จะเอาอันเดียวเองนะยังไม่ออกเลยน้องๆคิดดูดิ ต่อ อย่าไปหยองนะน้องอย่าไปหยอง เรามีเยอะ สะสมไปเยอะมากๆเลยครับไม่เคยสุ่มอะไรเลยเนี่ยตัวเนี้ยไป มาต้องมาแล้ว อ้าวโอ้ เลย โอ้เกิน เลยอีกแล้วเลยอีกแล้วเลยไม่ถึงอีกโอ้โห เกลือมากๆน้องๆ อ๋อ GM ทำอะไรอยู่เนี่ย ถ้าได้เห็นคลิปนี้ได้โปรด ใจไม่ดีแล้วนะเหลือ26ใบเอง <coughs> GM ไม่เล่นแล้วนะ หาไป ต้องมาแล้ว โอ้โห โอ้โห เฮ้ยมาแล้วครับน้องๆบอกแล้วมันต้องมาสิ นี่โอ้โหจะไม่ได้ซะแล้ว โอ้ขอบคุณนะครับผม เกลืออยู่นะน้องๆโอ้โหเอาเรื่อง โอ้โหกว่าจะออกน้อง น้องๆคิดดูหมดไปกี่ใบลุงมีอยู่62ใบใช่ป่ะตอนนี้เหลืออยู่21ใบ ก็หมดไปเท่าไหร่41ใบนะน้องๆโอ้โห หีบเขียวออกอันหนึ่งแล้วหีบแปลล่าออกอันหนึ่งอ่ะ41ใบนะน้องโอ้โห GM ตอนนี้ ค่อน <coughs> ข้างจะน่าเลือดเหมือนกันนะ GM นะโอเคน้องลุงได้ละ ลุงจะไปแลกเลย นี่กางเกงนี่โคตรเท่เลยน้องๆ โอ้โหลุงแลกไปเลยนะครับหินแปลงร่าง3นะครับเซต Carbon Time Skipper Carbon Time Skipper นั่นเองนะครับหินแปลงร่าง3แล้วก็พิมพ์เขียว1นะครับผมจัดไป เย้โอ้โหโคตรเท่เลยน้องๆดูดิ เท่มากๆน้องๆดูดิ เฮ้ยไอตัวนี้เท่กว่าไอตัวสีทองอีกน้องๆลุงจะใส่ให้ดูนะ เปิดเลย ไม่แล้วก็ใช้เลยครับน้องๆไม่น้องๆดูนะโคตรเท่ นี่โอ้โหเอาเรื่อง กางเกงเท่มากๆนะครับน้องๆ โอ้โห สวยมากๆเลยครับน้องๆโอเคนะครับกิจกรรมวันใหม่ที่มาเข้ามาใหม่วันนี้ก็จะมีทางด้านของตู้ Lucky Royale นะครับเป็นทางด้านของตู้ EVO นะฮะ เป็นเซตนี้เลยนะที่ลุงใส่นะครับของลุงได้เอามาคือเซตคาร์บอนนะครับผม เซตคาร์บอนนะเนี่ยโคตรเท่ไปเลยครับน้องๆโอ้โหกิจกรรมก็ ถือว่า ออกค่อนข้างยากนะครับน้องๆคนไหนที่ไม่ค่อยมีบัตรฟรีหรือว่ามีแต่เพชรนี่ลุงคิดว่าน่าจะหมดเยอะเหมือนกันพอดีลุงมีบัตรฟรีไว้เยอะเนาะลุงสะสมไว้ หลายรอบหลายกิจกรรมแล้วนะครับบัตรอีโวทางตู้ร้านค้ามืดอย่างเงี้ยลุงก็สะสมไว้แล้วก็เอามาทำคลิปนะครับตัวนี้เป็น ID รองของลุงอีกตัวหนึ่งนะฮะ โอเคก็คลิปใหม่ก็จะมีประมาณนี้นะครับรายละเอียดกิจกรรมที่เข้ามาใหม่ในวันนี้นะวันจันทร์นะครับผมก็ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับแล้วก็ขอบคุณน้องๆทุกคนที่กดติดตามลุงกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ลุงนะครับเป็นกำลังใจให้กันมานะครับอ๋อช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเพราะว่าโควิดก็เริ่มกลับมาระบาดอีกแล้วน้องๆก็ รักษาตัวแล้วก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับผม รักทุกคนนะครับผมรักทุกคนเลยสวัสดีครับ
Chegou a hora, solta o som.